กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม MAXGAMING เช่นเคยนะฮะวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม GTA สาม Definitive Edition นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพาไปทุกท่านนะครับไปดูภารกิจสุดท้ายของเกมนี้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าถ้าเกิดชอบอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะก็โอเคอันนี้ก็เป็นเกมแท้เนาะขอพูดไว้ก่อนเลยก็อันนี้เป็น save ที่ผมเล่นมาได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตั้งใจว่าภารกิจสุดท้ายเนี่ยจะเล่นไปพร้อมกับคนดูเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู achievement ผมก่อนแล้วกันนะครับ ว่าผมเล่น achievement ครบหมดแล้วนะฮะได้ King of the King of Liberty City แล้วนะครับก็คือ unlock all achievement แล้วนะครับซึ่งมันก็จะมี achievement หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ completion นะครับก็คือได้ได้ทุก achievement เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือซื้อเกมมาเล่นแบบโคตรโคตรโคตรคุ้มเลยนะฮะอ่าโอเคครับก็คือผมเล่นไปแล้วแหละรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็เล่นของ โอ จี ไปแล้วด้วยนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นของ Definitive นะครับก็คือ ผมจะพาท่านไปดูฉากจบของเกมนี้นะฮะไปเราไปที่ ตัว C นะครับแคตตาลีนานะฮะโอเค มาจุดไปเรียบร้อยแล้วไป ไปเลยเดี๋ยวผมขอเปิดแสงคีย์บอร์ดแป๊บนึงนะครับมองไม่เห็นเลยโอเค let's go let's go นานๆทีผมจะ มาเล่น Definitive Show นะเพราะว่าผมขี้เกียจเล่นแล้วนะครับอันนี้คือเล่นจบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ achievement เก็บ ครบหมดแล้วนะฮะถือว่าเล่นเกมแบบโคตรโคตรโคตรคุ้มนะครับผมบอกเลยนะฮะวันนี้ก็ จะมาเล่นรอบสุดท้ายแล้วแหละแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผม cast เวอร์ชัน โอ จี หรือว่าอยากให้แข่ง cast mission อะไรเกี่ยวกับ GTA สามอีกก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมก็จะโหลดแล้วก็กลับมา cast ให้อีกรอบแล้วกันแต่รอบเนี้ยผมคง cast เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่ามันจบแล้วแหละ นะครับโอเคถึงละ มา เรารอชมกันเลยดีกว่านะครับผม The Exchange
Sí, sí, bueno. Pa' qué es idiot? One of these Scarface idiots.
ตรวจเช็คร่างกายตรวจเช็คร่างกาย มันป้องกันแบบโคตรหนาแน่นเลยนะทุกคน
The real question is, did you turn up to rescue Maria or to get me back?
อันนี้มันน่าจะมาช่วยแฟนมันนะ แคทเธอรี น่าจับตัวไว้นะครับผม
Well, I got news for you. Shooting you will be a pleasure, but dating you was only business. You are muy pequeñito, amigo. Throw over the cash.
คือจริงๆแล้วแคทเธอรีน่าเนี่ยมันจะต้องการเงินนะฮะ
You have been a busy boy,
คาวมันก็เลยเอาเงินมาให้เรียบร้อยนะฮะ
but you haven't learned. I'm not to be trusted. Kill the idiot!
มันจะฆ่าข่าวนะมันไม่เชื่อใจนะฮะ โอ้โห เสียงโคตรคลาสสิกเลยนะฮะ ไป let's go ผมจะเล่นในแบบที่มันแปลกๆหน่อยนะ ก็คือเป็นทางเลือกนะครับ เป็น method ที่บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ ก็คือเราจะไม่ได้ไปฆ่าแคทเธอรีนาโดยตรงนะครับ ผมจะไปเอา อาร์ พี จี ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้อาวุธโดนยึดหมดแล้วนะครับ หลังจากที่โดนแคทเธอรีนาค้นตัวนะ โดนไอเนี่ย พวก พวกแก๊งมันอะค้นตัวก่อนที่จะ ไอก่อนที่เราจะไปเข้าบ้านมันนะนะฮะ ผมก็จะไปเอาปืน เอา อาร์ พี จี นะครับ ข้างหลังนะฮะ เพื่อป้องกันตัวไว้ก่อนนะ เพราะว่าตอนเนี้ยเราไม่มีปืนเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ มีแต่มือเปล่าๆนะครับ เพราะว่าความสมจริงนะฮะ ความสมจริง ในเมื่อเราเดินเข้าไปแล้วเราโดนตรวจอาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ต้องมีการริบปืนเป็นธรรมดา โอเค ผมพูดอยู่ใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย พูด พูดอยู่เนาะ โอเค ไม่ได้พูดก็อันใหม่แล้วกันเนาะ <laughs> โอเค เจอปืนแล้วหนึ่งอันนะ อันนี้เป็น เป็นปืนที่อยู่หลังบ้านแคทาลีน่าเนาะ ก็บ้านมันอยู่แถวๆนั้นแหละ โอเค หลังต่อไปก็ ผมเล่นมาสองสามรอบแล้ว ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เดี๋ยวผมลองดูก่อน น่าจะหลังไหนวะ ไม่ใช่หลังนี้ไม่ใช่หลัง น่าจะอยู่หลังข้างหน้านี้วะ จะแป๊บนึงนะทุกคนผมจำไม่ได้ว่าหลังไหน โอเค หลังนี้แหละถูกละ มา เรามาเอาของก่อนนะฮะ มันจะเป็นทางเลือกแบบคนทั่วไปเขาไม่เล่นกันนะแบบเนี้ย อ่า เพราะว่าผมดู GTA Series มา มันมีสอง method นะฮะ มันเป็นสองทางเลือกนะครับ สามารถเล่นได้สองทางเลือกเลย ถ้าใครแบบชอบสายบู๊ก็ให้ไปก่อนเลยนะ แต่ว่าผมไม่ชอบนะ ผมไม่มีปืน มันบู๊ไม่ได้นะฮะ อ่า โอเค ตอนนี้มีเวลาเหลือห้านาทีนะ เรามาเก็บ อาร์ พี จี ก่อนนะฮะ โอเค สามนัดนะครับ เพียงพอต่อการฆ่าแคทาลีน่าได้นะฮะ ถ้าใครไม่เคยรู้นะ ผมจะบอกไว้ก่อนนะว่าแคทาลีน่าเนี่ยเป็นเพื่อนนะครับ มันเป็นแฟนเราเนี่ยแหละ ใน ในอดีตนะครับ ตอนอยู่ซานแอนเดรสนะครับ มันร่วมปล้นด้วยกันนะครับ แล้วมันก็ย้ายมาอยู่ที่ไลเบอร์ตี้ซิตี้นะ เมื่อก่อนแคทาลีน่าเนี่ยเคยรักซีเจอยู่นะฮะ อ่า ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากหรอก ผมศึกษามาตอนที่ผมเล่น GTA San นั่นแหละ ได้ดู cutscene มาเยอะนะครับ ผมเลยรู้ว่าจริงๆแล้วแคทาลีน่ามันเคยชอบ ซี เจ มาก่อนนะ อ่า ไป ผมชอบปืนภาคนี้มากเลย No recoil นะครับ ยิงยังไงก็โหดนะทุกคน ใช่ เอ เค ป่าวะ เอ็ม สิบหก นะทุกคน ยิงแบบไม่มี recoil โคตรโหดนะผมบอกเลย ไป คาตาลีน่าอยู่บนฮอฝั่งนู้นนะทุกคน เราจะต้องแวะเก็บปืนหลายๆที่หน่อยนะทุกคนป้องกันตัวไว้ก่อน อันนี้น่าจะเป็น sniper rifle นะ จัดไปวัยรุ่น เฮ้ย ผมกดผิดว่ะแป๊บนึง มึนมึนรีบกดไปหน่อย ต้องใช้ sniper rifle นะฮะ โอเค ยิงข้างบนก่อนแล้วกันนะ เมาส์ผมมันจะกดไม่ค่อยติดอะนะ ถ้าเกิดว่าเห็นผมเล็งๆอยู่แล้วหลุดเนี่ย แสดงว่าเมาส์ผมมันไม่ค่อยดีนะ เก็บทั้งหมดเลยตรงเนี้ย ต้องเหลือเก็บข้างในไหมเนี่ย ไม่ต้องเหลือแล้วมั้ง โอเค ขาเดี้ยงไปแล้ว ไปวิ่งเข้าไปเลย เก็บอาวุธตามทางนะทุกคน เพื่อความปลอดภัย ฝั่งมันมีคนหนึ่งหนึ่งคนนะ โอเค ตัวแตกแดกได้เลยนะ โอเค สวย คือผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าใครเล่นแบบเลงเนี่ย เนี่ย มันจะ มันจะมี recoil นะทุกคน ผมไม่แนะนำให้เล่นแบบเลงนะ ให้ยิงแบบยิงแบบนี้ไปเลยนะ ภาคนี้ไม่สามารถเปลี่ยนกระสุนได้นะครับ ไม่สามารถ reload ได้เนาะ โอเค
Get this thing airborne!
ชิบหายแล้วแคตาลีน่ามันจะมาฆ่าเราอะทุกคน รถคันนี้มันต้องเหยียบเราแน่เลยผมว่า เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย กูเกือบไม่รอดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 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 มันค้าง มันค้าง แคตาลีน่า มึงเจอกู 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 เฮ้ย เป็นไงล่ะ เฮ้ย ไม่ตายว่ะ เฮ้ย ถามจริง ผมว่าเราต้องเล่นแบบถอนกำลังแล้วแหละ สักครู่อะทุกคน เราต้องเล็งแคตาลีน่าไว้ก่อน เพราะว่าฮอมันสามารถปล่อย missile มาหาเราได้นะทุกคน มันน่าจะกำลังวนมาทุกคน มาแล้ว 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 โอ้ย โดนตัวเอง ชิบหายแล้ว โอเค ฮอระเบิด <laughs> โคตรสมจริงเลยทุกคน ที่เหลือก็เหลือแค่รถบรรทุกข้างล่าง ไม่รู้จะเอายังไงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเคลียร์ตรงนู้นก่อนดีกว่าทุกคน โอเค เคลียร์ รถเคลียร์ สองคนล่างเคลียร์เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นรถข้างหลังนี่แหละ เอาไงดี ยิงแม่งอย่างนี้เลยแล้วกัน <laughs> ง่ายดีทุกคน ไป โอ้ยอันนี้จะเล่นปืนไฟว่ะ ตุกติก ตุกติก ตุกติกปืนไฟว่ะ มีปืนไฟแจกด้วย อย่าใช้เลยเปลืองครับทุกคน แค่ เอ็ม สิบหก ก็โคตรหรูแล้วผมบอกเลย แรงมากนะฮะ เกมเนี้ย เอ็ม สิบหก นี่คือที่สุดแล้วลอง อาร์ พี จี นะ นี่ดูดิ ยิงแบบ โอ้โห โคตรแรงอะทุกคน อย่างชอบเลยอะ ฝั่งมันมีคนปะวะ ฮั่นแน่ แอบอยู่ แอบอยู่ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละผมว่า หมดแล้วฮะทุกคน น่าจะมีแค่นี้แหละชีวิต
Residents in Cedar Grove have been coming to terms with the emotional aftermath of a full-blown war that hit the area yesterday. Local resident Clive Denver described to police a single gunman that he saw fleeing the scene with a dark-haired woman.
Oh, you know, we're gonna have such fun, 'cause, you know, you know, I love you. I, I, I really do, 'cause you're such a big, strong man, and that's just what I need.
ใช่จริงๆด้วยฮะ มันมาช่วยแฟนมันนะฮะ
Anyway, what was I saying?
คาวมาช่วยแฟนมันนะ
Uh, you know, I forget, but you know what it's like, don't you?
The sound of explosions shook nearby homes as people ran for cover. Several citizens were injured in the panic as gunfire was exchanged between ground forces and a helicopter circling the dam.
Yeah, we got a good view from down here in the gardens. When the copter finally got taken out, better than the fireworks on the fourth of July.
เฮลิคอปเตอร์นะครับยัง
With the death toll already over twenty, police are still finding bodies.
ไม่ สามารถ หาศพของแคทเธอรีนาเจอนะฮะก็คือยังไม่มีตำรวจ
There have been no official denials concerning rumors that the dead were members of the Colombian cartel, and still no leads as to the cause of the massacre.
คนไหนหา ศพ ของแคทเธอรีนาเจอเลยนะ หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ ตกนะฮะ โคตรสวยเลยนะฮะวิวนี้ผมบอกเลย
I broke a nail and my hair is ruined.
โอเค ทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับกับ GTA สาม
I mean, can you believe it? This one cost me fifty dollars.
Definitive นะ ครับ ตอนจบนะครับ วันนี้ผมได้มาโชว์ให้ทุกคนดูแล้วว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเกิดเสียงพูดผมหายก็โอเค รู้เรื่องว่าติดลิขสิทธิ์นะทุกคน หลังจากที่เรากลับมานะครับ ก็คือจบแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวผมไปดู stat นะ นี่เป็นไง เปอร์เซ็นต์ complete นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ Mission pass เจ็ดสิบสาม of เจ็ดสิบสาม นะ Hidden Package นะครับ ร้อยเต็มร้อยนะครับ แล้วก็ Unique Jump นะครับ ยี่สิบเต็มยี่สิบ นะครับ ผมเล่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือเล่นเกมโคตรคุ้มอ่ะ Achievement ผมก็ให้ดูไปแล้วเนาะว่า Achievement ผมแบบติ๊กถูกทุกอันแล้วนะฮะ สังเกตได้เลยนะฮะ ไม่มีอันไหนที่มันไม่ได้ติ๊กถูกแล้วนะ บอกเลยว่าเล่นโคตรคุ้มนะฮะ ซื้อเกม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ คือโคตรคุ้มๆเลยนะฮะผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนกันนะ ถ้าเกิดชอบคลิปของเราอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจกับผมในการทำข้างหน้านะสำหรับเกมหน้าเราเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเท่านี้ก่อนละกันนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกับภาค Vice City ดีกว่านะครับ หรือว่าภาคสี่ ภาคห้า อะไรก็เดี๋ยวว่ากันมานะครับผม วันนี้ก็ต้องลาแค่นี้ก่อนละกันนะ ไปแล้วผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ